ว่าอาจจะทำกำแพงวัดใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่โยมเราว่าคอยซุ้มประตูเราเสร็จอะแล้วเราก็มีโครงการว่าจะทุบทำกำแพงวัดใหม่พอดีโยมเขาคงจะได้ยินข่าวเขาเลยรีบมาหน่อยเนาะ
ครับ <laughs> รีบเลยอัดเข้าไปในกำแพงเลยใช่ไหม
<laughs> เลยเขาเลยว่าเขาจะจองสองก่อนสองช่อง
<laughs> โอเคสาธุด้วยนะครับ
<laughs> จ้าจ้าจ้า
มีเจ้าภาพด้วยเนาะ
<laughs> สาธุสาธุจ้า
ครับครับ
โมงกว่าโยม ตอนอาจารย์กำลังนั่งฉันข้าวอยู่พอดีแหละเนาะ
ครับ
เรากำลังจะฉันเสร็จ มันก็ได้ยินเสียงตู้มาแล้วเนาะเรา
ครับ
พอดีเราฉันเสร็จเราก็ออกมาดูก็เห็นสภาพอย่างนี้แหละอย่างที่เห็นเนี่ยเนาะ <laughs> ก็รถก็พุ่งเข้ามาชน
ครับ อ๋อ
เขาบอกว่าเขามาสองคนเนาะ
ครับ
กับพ่อกับลูกเขาว่าจะเอาไปสีที่ในเมืองหรือยังไงเนี่ย เราก็ไม่แน่ใจเนาะในไซโลเขา
ครับ
เอาข้าวโพดไปสีเป็นข้าวโพดฝักหรอก มาจากอะไรบ้านดอกนาคำเหรอ
ครับ
ที่นาด้วงเนาะ
ครับ
แล้วคราวนี้คนขับเป็นพ่อเขาเนาะเขาก็บอกเขาหลับ แต่ก็เขาไม่เจ็บหรอกเนาะอย่างที่เราว่าแหละมันเจ็บแค่ของเขาจะเป็นแผลที่หัวนิดนึง แล้วก็คนลูกก็จะเป็นแผลที่คอกับที่แขนนิดนึงแค่นั้นแหละ ดังนั้นก็ไม่